สารคดีพิเศษชุดเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 มาดูโครงการที่ 21 ค่ะ ลงไปทางใต้ตอนล่างเลยนะคะ น้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเขาใช้ละครโดยลงพื้นที่ไปศึกษาข้อมูลและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่ปัตตานีเองนะคะแล้วก็มาทำเป็นบทละครนำกลับไปแสดงในชุมชนค่ะ
กลุ่มนักศึกษาคณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีเนี่ยก็ได้ สมัครเข้าไปเข้าร่วมโครงการและได้ทำโครงการเกี่ยวกับละครชุมชน เพื่อละครเร่เพื่อเรารักกันนะครับ และ จะทำให้เหมือนกับเวลาเรา ทำละครแล้วเนี่ยจะให้ชุมชนเนี่ยมีความสุข สันติสุขและความรักความสามัคคีกันในหมู่คณะ ไม่ว่าตัว ของ นักแสดงหรือตัวของผู้ชมเนี่ยจะได้อะไรมากมายจากโครงการเหล่านี้นะครับ แล้วก็ แรงบันดาลใจที่เราได้มาจาก การ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือ ความสามัคคีไม่ว่าเราจะ ต่างศาสนาหรือต่างชาติพันธุ์เนี่ยเราก็สามารถทำงานร่วมกันได้ และเพิ่มความสามัคคีให้กันได้นะครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มข้าวยำละครเร่นะคะ เป็นกลุ่มที่ ทำอยู่ในคณะวิทยาการสื่อสารนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะทำละครขึ้นมาเป็นละครที่สะท้อนสังคมนะคะ ที่เราลงพื้นที่ไปหาเราไปดูว่าปัญหาของแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นยังไง และเรานำปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยแล้วมาทำเป็นโครงการทำเป็นละคร เพื่อจะสะท้อนปัญหาเหล่านั้นว่ามันเป็นยังไงเราอาจจะไม่ ได้บอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหาของเขาเป็นยังไง แต่เราทำเพื่อที่จะให้เขาเห็นว่าปัญหาของเขาคืออะไร และเขาในเมื่อพอเขาดูแล้วเนี่ยเขาอาจจะนำไปคิดและสะท้อนปัญหาของสังคมเขาว่ามันเป็นยังไงชุมชนเขาเป็นยังไงอะค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องทำให้คนอื่นเห็นก็ได้ใช่ไหมคะบางอย่างเราจะทำความดีสักหนึ่งอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นเขาเห็นว่าหน้าเขาทำความดีนะเราต้องไปเก็บขยะต่อหน้าคนอื่นมันไม่ใช่อะค่ะเราทำเพื่อความสุขของเราเองก็เป็นได้เราทำความดีเราทำแบบไม่ต้องมีใครเห็นก็ได้ค่ะ บางอย่างอะค่ะ